โอ้โห
ข่อยจับอันนี้อยู่พี่ ข่อยเล่นกับเอ็นนิดหน่อยอยู่
แม่นดอก
เอ้า ข่อยบ่ได้เอาใส่นะ กล้องก็ตั้งอยู่นี่
โอ้โห
พี่ชัยหน้าเหวอ
นี่ไง
เหยียบได้ปะดา
โอ้ my god โอ้ ยังไม่ได้เหยียบหรอก
คือนะ
อันนี้คือนางนะคะ ดักแด้นะ โอ้ ไปเก็บมาได้ที่ไหนนี่นะ
เอามาจากบ้านกกอก
มันเป็นดักแด้เหรอตัวนี้เนาะ
เบิ่งคลิปเขาอยู่เมื่อกี้นี่ เอาเขานางบงมา
ผมว่าอยู่อย่าเก็บไปเลยว่านางบงนะ ผมว่าเป็นตัวอะไร
โอ้โห
อ้าว เต็มหลังพี่ไส้ยังบัดนี้
โอ้โห โอ้โห กระโดดดึงดังดึงดังเลย เอ้า โอ้โห ว้าว โอ้โห เขาเก็บมาแบบนี้เลยบ่ นะ
แขนอยู่ขา เอามา เอามา ให้มันไต่เข้าไปสักก้อน ถูกใจไปเข้าใกล้หลาย
เก็บขึ้น
ไหน
ให้มันไต่ขึ้นต้น
ใช่
อ๋อ ก็เก็บเอาอันนี้ก่อน
เอาที่แขนน่ะ
ช่างมันเถอะ
ข้างในน่ะ แขนน่ะ
ไม่ใช่อะไรหรอก ที่กอกๆ ไม่มีให้มันกินแล้ว
เอายังไม่มองเห็น
มันอาหารมันหมดแล้ว
ช่างมันเถอะ
ต้นนี้เบิดเฮ็ดจังได๋สัมบัติเท่านี้
นู่นเด้ อีกต้นน้อยๆ ต้นหนึ่ง
อะไร ปีนไปไหนอะ
โอ้ หน้าปลา หน้า
มันไปทุกกิ่งเลยอะ
อ่ะ จับเอา
FC เลื้อยไป
มันจะกินไหมต้นคูนนี่น่ะ
น้อยก็เลื้อย มันไต่นะฮะ
เลี้ยงดักแด้นั่นแหละ
ไม่
ต้นคูนเลี้ยงไง
มันจะกินไหมต้นคูนน่ะ
ต้นอันเนี้ย คืนนี้มันรับรองไม่เหลือ
ไปดาแม่มาไต่อย่างน้ำมือ
เพราะว่ามันบ่กินคูนนะ
กิน
กินบ่
นี่ไงอีกต้นหนึ่ง โอ้โห มาถึงนี่แล้วเนี่ย
มันหาความจริงเนี่ยนะ
อ๋อ บ่
ต้นคูน มันกินต้นคูนนี่แหละ
โอ้
อันนี้นอนต้นคูน ต้นขี้เหล็ก มันลายดำอีกแบบหนึ่ง ขี้เหล็กนะ
อ๋อ นี่แหละต้นคูนเนาะ ป้า มันขึ้นไวแท้เนาะ
ต้นขี้เหล็กมันดำกว่านี้
เออ มันดำ มันดำ มันเป็นนางดำพร้อม
โอ้โห
มันไม่เขียวเหมือนนี้
โอ้ย นี่ย่า นี่ย่า นี่
นี่ครับ
ปิดเอาเลยนี่เนาะ
มันเลื้อยมานี่แล้ว
ปิดเอาโลดนี่เนาะนี่
โอ้ ไม่เป็นไรแนน เอาไว้ให้ละ นี่
โอ้ อันนี้มันตัวใหญ่กว่าต้นขี้เหล็กบ่
เออ มันใหญ่กว่าต้นขี้เหล็ก
นี่ครับ FC ดูที่ เยอะมากเลยอะนู่นน่ะ
เอาให้มันเอาออกก่อน ให้แม่
นะครับ เนี่ย
ให้อันนี้มันเฮบงมันออกก่อน
เนี่ยครับ เอาให้เขาเลื้อยขึ้นต้นไม้ครับ
โอ้ ตอน
แนนไม่กลัวบ่แนน
ไม่กลัว
ไม่กลัว เก็บได้ไหมถ้ามันเป็นบ้งอยู่แล้วน่ะ
ฮะ
ถ้ามันเป็นแบบนั้นอยู่เก็บได้ไหม
เก็บไปไหนอะ
เก็บใส่กระสอบนะ เก็บได้ไหม
ได้
อ๋อ แสดงว่าไม่กลัวเนาะ
ไม่กลัว ตอนเด็กๆ อยู่โรงเรียนกกตูมอะ พวกหนูก็เอา
เก็บตลอดบ่
เก็บช่วงที่มันเป็นอะ เก็บ
โอ้ สวยเนาะ
แต่มันอยู่ต้นขี้เหล็กนะ ตอนพวกหนู
เออ
เรียนอยู่อะ
อันนี้ก็ไม่เห็นนะว่ามันอยู่ต้นคูนนะ เพิ่งเห็นนะเนี่ย โอ้ เต็มต้นเลยนะเนี่ย
หนอนขี้เหล็ก
หนอนขี้เหล็ก ได้ตั้งเยอะเนาะ สวัสดีค่ะ เราต้องรีบปิดประตูนะคะ เดี๋ยวฝนมานะคะ ปิดประตูเงินประตูทองก่อนนะคะ เดี๋ยวฝนลงแล้วมันจะปิดไม่ได้ รีบปิดประตูก่อนนะคะ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว ครึ้มๆ มาแล้ว รีบปิดประตูเงินประตูทอง ช่วงนี้ไม่ต้องรดน้ำต้นไม้ดอกไม้นะ ช่วงหน้าฝนแล้ว โอ้ FC มานะคะ สาธุ สาธุ
เดี๋ยวหาคนก่อนแป๊บนึง หาคนก่อนแป๊บนึง
โอ้ บ่ต้องย้านฝนแล้วเนาะ ภาษาเนาะ
โอ้ย ฝนพายุลม
บ่ คันมาโม่ไซค์น่ะนะ คันมาโม่ไซค์บ่ย้านฝน บัดนี้บ่ย้านฝนแล้ว ไปเดินทางปลอดภัยจ้า บ่าวนุก็มาช่วยงานลุงนะคะ กับแอดชัยเนาะ โอ้ ดอกทานตะวันนะคะ ไป รีบปิดประตูเงินประตูทองนะ เดี๋ยวฝนจะมานะ เรียบร้อย ท้องฟ้ามืดครึ้มนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราเข้าสวนกันนะคะ
รถ
อ๋อ ปิดประตูแล้วนะคะภาษาก็เดินทางกลับแล้วนะคะ อ้าว อันนี้ก็จะไปส่งบ่ มันตากแดดนะคะ มันก็เลยไปแล้ว ยิ่งเราใส่ปุ๋ยรดน้ำมันยิ่งงามนะหญ้านะ